ฝันเห็นของปลอม เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่ 1 นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกถึงมีการเริ่มต้นใหม่ๆ ท่านมีโอกาสที่ได้พบปะพูดคุยกับผู้คนหรือได้ไปสถานที่ที่แปลกตาที่ไม่เคยไปมาก่อนนะครับ จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ จะได้รับข่าวสารบางอย่างจากญาติมิตรนะครับ เพื่อนสนิทมิตรสหายของท่านเองนะครับ โดยรวมแล้วก็ สถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นครับ หากมีปัญหาอะไรในชีวิต ก็ดีใจได้เลยนะครับ ว่าปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ก็จะได้เริ่มงานใหม่นะครับ หรือว่าท่านอาจจะได้เรียนรู้งานในรูปแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ได้ประสบการณ์นะครับ ช่วยต่อยอดให้ตัวท่านเองนะครับ สามารถประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะครับ เรื่องการเงินก็จะฟื้นตัวดีขึ้นดีขึ้นมากกว่าในอดีตนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ อาจจะได้พบรักอย่างกระทันหันนะครับ ได้พบคนที่ถูกใจนะครับ แล้วก็มีโอกาสสานสัมพันธ์กันต่อนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ หากทะเลาะกันมาก่อนก็สามารถ ปรับความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้ความรักสามารถที่จะดูแลกันได้ต่อเนื่องในระยะยาว ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่แบบนี้นะครับ ในระยะนี้เรื่องต่างๆอาจไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดความไม่แน่นอน เกิดความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับ หากคาดหวังอะไรไว้นะครับ ก็อย่าเพิ่งทุ่มเทใจไปเต็มร้อยนะครับ ว่าจะได้แน่ๆนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับบ่งถึงว่าจะเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับ โดยที่ท่านไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามก็อย่าไปยึดไปติด อย่าคาดหวังในสิ่งต่างๆ มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าหากผิดหวังท่านอาจจะรู้สึกย่ำแย่มากนะครับ ในระยะนี้นะครับควรระวังในเรื่องของการตัดสินใจของตนท่านเองให้มากเป็นพิเศษครับ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าท่านจะตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์มากกว่าจะพิจารณาตามความเป็นจริงนะครับ หากรีบร้อนทำอะไรในช่วงนี้นะครับ อาจพบกับความผิดหวังได้ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับท่านก็จะมีความเครียดในเรื่องของเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะมีเรื่องของการคิดเล็กคิดน้อยจนเกินไปนะครับตามความหมายของไพ่จนอาจจะทำให้คนอื่นนะครับมองว่าท่านไม่มีความร่วมมือร่วมใจนะครับเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็เห็นแก่ตัวได้นะครับเขาอาจจะคิดอย่างนี้นะครับในเรื่องการทำงานท่านอาจจะต้องยืดหยุ่นนะครับกับเจ้านายกับลูกน้องบ้างนะครับเพราะว่าเจ้านายอาจจะว่าท่านเชื่อมั่นในความคิดของท่านมากจนเกินไปนะครับ เรื่องการเงินนะครับสถานการณ์ก็จะดีขึ้นดีขึ้นอย่างช้าๆท่านมีโอกาสนะครับที่จะรับเงินก้อนนะครับเป็นเงินขวัญถุงนะครับหรือว่าเป็นเงินโบนัสนะครับหรือว่าอาจจะได้คอมมิชชั่นจากการทำงานนะครับท่านจะมีความคิดนะครับอยากจะเริ่มต้นเก็บเงินนะครับแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวท่านเองในอนาคต ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ก็จะมีการติดต่อนะครับจากคนรักเก่าหรือเพื่อนเก่าที่ห่างหายไม่ได้เจอกันนานนะครับหรือว่าท่านอาจจะมีการสานสัมพันธ์กับคนที่เลิกลากันไปนะครับหรือว่าขาดการติดต่อกันไปสิ่งที่ต้องระวังคือปัญหาเดิมๆนะครับอาจจะเข้ามานะครับซ้ำเติมท่านนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านรู้ว่านะครับมีข้อผิดพลาดที่ควรแก้ไขปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่ผ่านมาก็ควรรีบแก้ไขเพื่อไม่ให้ปัญหากันเก่าๆกลับมาอีกนะครับแต่ว่าถ้าก่อนหน้านี้นะครับท่านมีความเข้าใจผิดกับญาติสนิทมิตรสหายหรือคนรักก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสกลับมาคืนดีแล้วก็ฟื้นฟูความรู้สึกดีๆต่อกันได้นะครับ หากใครยังโสดนะครับก็มีโอกาสจะพบรักนะฮะในช่วงนี้ก็มีโอกาสจะพบรักกับคนอายุน้อยกว่า5ปี6ปีเลยทีเดียวนะ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข20หมายเลข18หมายเลข11และหมายเลข6ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข6หมายเลข11หมายเลข18และหมายเลข20